สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงซันซาบิลา คอเดค่ะ
อยู่ชั้น
อยู่ชั้นอนุบาล 3
วันนี้ซาบิลาจะมาทำอะไร
จะมาทำดวงดาว
รูปเงา
เรามาทำเลยค่ะ
ดวงดาวซาบิลาสีอะไรนั่น
สีเหลือง
ทำไมอะ ชอบสีเหลืองเหรอ
ใช่ค่ะ
Fatihah wak ruk gapo tu?
Ruk cetang.
Ruk cetang. Pana dok wak ruk cetang? Pana ha wak. Rebasi gapo tu?
สีส้ม
สีส้ม Raso bek no buleh wak cetang gini?
Sedap.
Sedap. Pah nok wak dok gi? Eh? Nok wak dok gi ruk?
Nok.
Ha, nok gi rak wak ruk gi. Nok gi rak ngaji sekoloh? Nok.
Hari ni Najwa mai nok wak po?
Wak baye.
Ha, wak baye. Gapo baye? Bek no baye ha?
Bek ni cak ite.
Ha, cak ite. Baye gapo bek ni?
Baye tange.
Baye tange. Tange piyo ni?
Tange ma.
Tange ma. Napok cak po baye?
Cak ite.
Oh, cak ite. Ha, ha, kolo.
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อรอบีอะห์ เปาะเลาะค่ะ เป็นผู้ปกครองของเด็กชายสุกัลในบินสาและอยู่ชั้นอนุบาล 3 ค่ะ รู้สึกว่าลูกเก่งขึ้น แบบชอบพูด ชอบถามว่าอะไรแบบสงสัยชอบถามค่ะ แล้วปกติที่บ้านก่อนที่จะทำกิจกรรมไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ ตั้งแต่ทำกิจกรรมก็คือพูดเยอะ กล้าแสดงออก ชอบคุย พูดภาษาไทยชัดขึ้น ชอบถาม แล้วก็ชอบมาโรงเรียนด้วย เขาบอกว่าชอบครูที่สอน ครูใจดี แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็อยากจะมาค่ะ